แบรนด์ขายเครื่องสำอางชื่อดังระดับโลก และเป็นหนึ่งในแบรนด์ของเจ้าพ่อมหาเศรษฐีฝรั่งเศส แอล วี เอ็ม เอช ถอดใจเลยนะฮะตัดสินใจเลยปลดพนักงานตกงานกว่า สี่ร้อย คนในจีน เพราะขาดทุนยับเยินกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้าน กับร้านขายเครื่องสำอางที่มีชื่อว่า Sephora นะครับ สำหรับสุภาพสตรีนะฮะใครที่เป็นแฟนคุยกับบัญชาตอนนี้ที่ชมอยู่ผมเชื่อว่าทุกท่านรู้จักกับแบรนด์ร้านขายเครื่องสำอางนะ cosmetic ยี่ห้อ Sephora Sephora นี่ก็มีอยู่ในบ้านเราเยอะโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยที่แถวเซ็นทรัลเวิลด์แล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดังมากเลยนะฮะก่อนที่แบรนด์นี้จะเข้ามาเปิดตลาดในเมืองไทยเป็นเครือข่ายของร้านขายเครื่องสำอางทุกชนิดโดยเฉพาะที่เป็นระดับบนเนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนจำได้นะต้องฝากคนไปซื้อถึงฝรั่งส่งฝรั่งเศสหรือไปซื้อในพวกประเทศแถบยุโรปเพราะว่าเครือข่ายร้านขายร้านขายเครื่องสำอางยี่ห้อ Sephora เนี่ยเขาดังมากเลยนะครับแต่ปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะการเข้าไปตั้งธุรกิจในจีนและตอนนี้เศรษฐกิจจีนเนี่ยใส่เกียร์ถอยกันแบบชนิดที่น่ากลัวอย่างมากๆเนี่ยที่สุดก็ไม่มีกำไรนะครับก็เลยทำให้เบอร์นาร์ดอาร์โนเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นมหาเศรษฐี เจ้าพ่อแบรนด์เนม ของบริษัทที่มีชื่อว่า แอล วี เอ็ม เอช นะฮะก็เป็นเจ้าของนะฮะแล้วก็มีลูกหลานด้วยนี่นะครับแล้วในเครือของเขาสารพัดแบรนด์เนมอยู่ในเครือทั้งนั้นทั้งหลุยส์วิตตองแล้วก็เนี่ยร้านขายเครื่องสำอางยี่ห้อ Sephora ก็เป็นของเขา เขาเข้าไปตั้งร้าน Sephora ในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะครับแต่ทำมาทำไปเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับและที่สำคัญคือถ้าย้อนไปกับโควิดเนี่ยมันเริ่มมีอาการแต่ตอนนั้นละทำให้ในที่สุดผลประกอบการของร้านขายเครื่องสำอาง Sephora ไม่ดีเลยครับพอไม่ดีในจีนปั๊บทำยังไงนะฮะก็จำเป็นต้องตัดลดค่าใช้จ่ายไอ้ถึงขั้นจะถอนตัวหรือเปล่าต้องดูอาการอีกสักพักแต่ตอนนี้ประกาศแล้วครับปลด สี่ร้อย คนนะครับจากพนักงานทั้งหมด สี่พัน คนถามว่าใหญ่ไหมถ้าเทียบในแง่เปอร์เซ็นต์ใหญ่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ปลด สี่ร้อย คนนะฮะตกงานในร้านเครื่องสำอาง Sephora เนี่ยนะครับและถ้าไปดูผลประกอบการก็นี่ไง เป็นเพราะว่าร้านขายเครื่องสำอาง Sephora ของเจ้าพ่อมหาเศรษฐีแบรนด์เนมฝรั่งเศสเนี่ยขาดทุนถึง สามร้อยสามสิบ ล้านหยวนก็ตีซะว่าประมาณ สี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขาดทุนเท่าไหร่เงินไทยทราบนะ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง ล้านบาทภายในเวลา สอง ปีติดต่อกัน ก็คือ สองพันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสาม สอง ปีขาดทุนปีละ แปดร้อย ล้าน ด้วยอาการของเศรษฐกิจจีนที่ถือว่าเหนื่อยและล่อแร่ขนาดนี้นะครับสิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าพนักงานที่เข้าข่ายที่จะต้องตกงานเนี่ยนะฮะสำหรับร้านขายเครื่องสำอาง Sephora นี่นะฮะก็พนักงานขายทั้งหมดเลยทั้งเป็นพนักงานขายของร้านเองและที่สำคัญก็คืออาจจะเป็นพนักงานของแบรนด์ของเครื่องสำอางที่มาอยู่ในเครือข่ายของร้านนี้ก็จะถูกปลดออกไปด้วยนะครับเอาถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พนักงานโดยตรงก็จริงนะฮะแต่ว่าคุณมายืนขายของเนี่ยค่าฟงค่าไฟคุณก็ต้องกินถูกถูกไหมค่าแอร์ก็ต้องโดนด้วยถูกไหมครับนอกเหนือจากปลดตรงนี้แล้วนี่นะครับยังปลดพนักงานประจำสำนักงานออฟฟิศ Sephora ในเซี่ยงไฮ้แล้วก็ที่ปักกิ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ตอนนี้คนที่ทำงานทั้งเป็นระดับบริหารในออฟฟิศและเป็นพวก พี ซี นะหรืออาจจะเป็น บี เอ Beauty Advisor ขายพวก Product เครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีสิทธิ์ตกงานแล้วนะครับสำหรับร้าน Sephora ที่อยู่ในเซี่ยงเซี่ยงไฮ้แล้วก็ปักกิ่งแล้วก็เมืองใหญ่ๆด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าตลาดเครื่องสำอางของจีนตอนนี้ซบเซาหมดเลย คือกำลังซื้อของคนจีนเนี่ยนะครับ ถอยหมดเลยฮะ ไม่กล้าหมดเลยฮะโดนวิกฤตซัดหนักมันแต่วิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่มันตอนนี้เกินแผลลึกมากๆกว่าจะเยียวยาให้จบภายในเวลาประมาณปีสองปีที่จะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับก็เลยส่งผลให้เนี่ยตัดสินใจที่จะต้องมีการลดค่าใช้จ่ายลงหมดเลยนะครับสิ่งสำคัญก็ปรากฏว่าไอ้เจ้าธุรกิจร้านขายเครื่องสำอาง Sephora เนี่ยนะครับเป็นหน่วยธุรกิจที่ทำเงินเป็นอันดับสองรองจากสินค้าแบรนด์เนมของ แอล วี เอ็ม เอช โอ้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจสำคัญอันดับต้นๆเลยนะฮะแต่บังเอิญว่าพอไปเจอสภาวะเศรษฐกิจของจีนซึ่งก็ไม่สู้ดีนักทำให้เกิดการขาดทุนและต้องปลดพนักงานขณะนี้จริงๆถ้าจะดูแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะจีนตลาดเดียวนะครับที่ Sephora จำใจจะต้องตัดค่าใช้จ่ายบางแห่งถึงกับถอนออกจนซะด้วยซ้ำไปนะครับก็คือในปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยนะครับแบรนด์ Sephora เนี่ยนะฮะยุติเลยและปิดเลิกกิจการถอนออกจากไต้หวัน แล้วก็เลิกเลยถอนกิจการออกจากเกาหลีใต้เมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับและที่สำคัญก็ปรากฏว่าพอทำไปทำมากลายเป็นว่าไอ้เจ้าร้านขายเครื่องสำอาง Sephora เนี่ยในเอเชียท่าทางจะไม่เกิดเพราะลองแล้วก็ไม่เกิดจริงตอนนี้ตลาดหลักของร้านขายเครื่องสำอาง Sephora เนี่ยนะฮะจะอยู่ที่อเมริกายุโรปแล้วก็ตะวันออกกลางโอ้กลายเป็นว่าตอนนี้กลับไปให้ความสำคัญกับทางด้านของอเมริกาเหนือยุโรปแล้วก็ในตะวันออกกลางนะครับเพราะฉะนั้นร้านนี้ต่อไปนี่นะครับในบ้านเราก็ต้องดูกันอีกทีครับว่าไหวไม่ไหวแต่ว่าเราก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนั้นเข้ามากันอยู่นะครับสำหรับ Sephora นั้นบุกเบิกเข้ามาในตลาดเมืองจีนตั้งแต่ปี สองพันห้า เนี่ยและตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะก็แสดงว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้ร่วมๆไม่ต่ำกว่าเนี่ยมีถึง เก้าปีเต็มๆนะครับและตอนนั้นที่เข้ามาเนี่ยนะครับมีร้านอยู่ทั้งหมดสามร้อยแห่งด้วยกันนะฮะแต่ด้วยสภาวะของเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ก็เลยทำให้ต้องมีการตัดลดค่าใช้จ่ายและต้นทุนที่เกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับนี่แหละครับตอนนี้ถึงได้บอกว่าเศรษฐกิจมันลามไปทุกรูปแบบ ล่างขึ้นบนหมดแล้วแบรนด์เครื่องสำอางเด็ดๆอย่างนี้ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ